สวัสดีค่ะพี่น้อง มาอีกแล้วค่ะ
อีกแล้วจ้ะ เลาะป่าอีกแล้วจ้า
มาพี่น้องเฮามาเก็บเห็ด มื้อนี้ก็ดี พี่น้องค่ะสวัสดีเด้อพี่น้อง เฮามาเก็บกันเลยนะคะ
มึงเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะมึงเนี่ย
เห็นบ่คะพี่น้อง เห็นบ่
สวยงามตาม หันใจยากน้ำเห็ดแหละ ที่ได้เจ้าของอ้วนอืดโอ้ยทำดีบ่ได้เงาซ้ำเดี๋ยว
พอดีพัดพี่น้องเอ้ยบ่ต้องเอาดอกเงาเอาไปเป็นเสื้ออะอันนี้ได้อยู่
พอดีผัดเลยค่ะ
แบบนี้
มาจ้ะ เอาต่อเลยจ้า อุ้ยอันน้อยๆทั้งใน พอดีเอาตัวนี้ออกตัวนั้นได้อากาศ เห็นไหมคะ
เห็นค่ะ สู้ได้นะคะ
ไม่ได้ตัวอีกทึง
เอาเห็ดใจเย็นๆไปเนาะพี่น้อง เพราะว่า
โอ้โอ้มือข่อยเซ
เราทำใจเย็นๆไปน้ำกันเนาะพี่น้อง เพราะว่าอัน ทนุถนอมมันพี่น้อง โอ๊ย
อุ้ย
ใจเย็นๆว่าซั่น ขอโทษขออภัยพี่น้อง อ้าว เอาอันนี้ก่อนเห็นไหมคะยาย
เห็นค่ะเห็นค่ะ
สวยงามเนาะพี่น้อง เรียบร้อยไหมคะ
ค่ะ
ใส่กระต้าเฮาพี่น้องผู้ มาบาดนี้ไปมุมนั้นบาดนี้ อันนี้ อ้าวสวยไหมคะ
ค่ะ
ถึงไหมคะเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
เอาเลยไหมคะ
ค่ะ
โอ้ยน้อง
สวย
สวยงามนะคะ เอามาใส่กระตาเฮานะคะพี่น้องพี่ อุ้ยคนมาแล่นกะหลายแท้ อย่าเสียหายข่อยเด้อ ข่อยหายบ่ได้ตอนนี้ โอ้ย เห็นบ่ยาย
เห็นค่ะ
ใส่ตาแล้วนะ
จ้า
เอาจุ้มนี้พร้อมพี่น้องนี่ โอ้ยสวยงามนะคะ
สวย
จุ้มนี้ก็เอานะคะยายตา
ลิค่ะ
เพราะว่า มันใหญ่แล้วค่ะ มันผัดใส่น้ำมันหอยได้แล้วค่ะพี่น้องอันนั้นเอาไว้ซะก่อนพี่น้องจุ้มน้อยๆนะ อันนี้ก็เอานะคะยายตา เห็นไหมคะ
ค่ะ
เอาแล้วนะคะ
ค่ะ
โอ้ยพี่น้องบ่ทันใดเครื่องตาแล้วเบิ่งเด้อเขาเอาเฮ็ดลงให้หมู่ก่อน มันสิความ อ่ะยาย ถือตาเห็ดยายถือตาเห็ด
เดี๋ยวให้เอาภาพลงก่อน มาค่ะ
อ่ะ เมื่อค่ะเพราะว่ามือจักอยู่ <laughs>
มาเอามาค่ะขอบคุณ
ไปบัดนี้พี่น้องลงเฮา ขบวนการเฮา เอาข่อยไปเก็บอันนี้ ใส่กระต้าก่อนนะยายตา เฮ็ดข่อยหายมาลองง่องอยู่นี่ อ้าวพี่น้องไปใส่ตากับยายตาเฮา โอ้ยเบิ่งเนี่ยงามกระโดะ พี่น้อง
ตุ้มเนี่ยค่ะ
มาบัดนี้ ยาย ค่อยจับพี่น้อง
ขอบ่ให้ถึงมือเจ้าก็แล้วกันนะคอยเอาคอเป็นประกัน
โหดพี่น้อง โอ้ย นะพี่น้องอันนี้ร่วมสามัคคีด้วยนี่
เซียนเล่นมีดเด้
เอายายนี่ เอามาซัว
อะไรนั่นสิ บัดซ่านจงไว้งวดที่แล้ว
โอ้ยเห็นไหมยาย
เห็นค่ะ
เห็นไหมยายว่าท่านผู้เจ้าเห็นแต่มือ <laughs> คักอยู่เด้ แต่ละคน
ค่ะ
พี่น้อง บุตรสิพาตัด โงนนี้แหละเด้อพี่น้องบัดนี้ เฮามาตัดพร้อมกันเลยพี่น้อง แล้วบุตรจะมาโชว์ในตะกร้านะคะพี่น้องว่ามันงามขนาดไหนพี่น้องนี่ เห็นว่าพี่น้องความสวยงามของมันนี่ ว้าย อันนี้ คันยาย เจ้ายื้อบ่ถึงเดี๋ยวค่อยสิขึ้นมาจัดการดอกยาย จุ่มทางในหายาย คันเจ้ายื้อบ่ถึงค่อยสิมาจัดการมันดอก หุ่น ยุ่มทางในคอนนะ เดี๋ยวเขาจะเลื่อนขั้นใดไปด้านนั้นค่อยจึงขึ้นไปเอาด้านนี้ดอกนี่จะเอาสองจุ่มนี่ยาย สองจุ่มนี้เพราะว่าจุ่มอยู่ในงามอัน ต้นนะคะเดี๋ยวค่อยเลื่อนบันไดขึ้นไปเอาให้ดอก กันเดี๋ยวขึ้นพี่น้องต่อเลยต่อเลยพี่น้อง โอ้ยกล้องยายตาใบเลื่อนแล้วตัวนี้อ่ะมันมีสองมุมสองดอกหนึ่งดอกยายเอ้ย อ่ะ
จะได้ขับเป็นเสียเห็ดเป็นเสีย
มีดอยู่เสยเฮาโอ้คือลั่นแท้ขั้นใดข่อย
มีดในกระเป๋า มีดในกระเป๋าทิมปอกลงมา
อ้าวยายเอากระตามาตรงเนี่ยข่อยยื้อบ่ถึงได้ด้านนะ
เอาขยานมีด
บ่ต้องดอกสะคันย่านบ่ต้องมา ข่อยก็ย่านคือกัน
อันแต่ว่าขับกับสิครับคือเก้าขยานเห็ดแตกเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปเสียบอย่างนั้นต้องจับด้ามเสียบจึ๊บ จับด้ามเสียบจึ๊บมันจังแน่น
โอ้ย ไดก็ตั้งไกลไก่
มันก็ได้เหมาะมองนั้นเนาะ
มันยื้อไม่ถึงเลยนี่ เอาเทื่อละหน่อยเอาพี่น้อง เอาเทื่อละหน่อยอ่ะ
คันมองอื่นมันก็สิรวยขลายบึ๊บ โอ้ยบ่ให้ซุ่มเลย
มาพี่น้องเอาละเด้อ ฟูพี่น้อง
ครบครบ
ลุดครบครบ สวยงามเนาะพี่น้องเนาะฟู เห็นบ่พี่น้อง
เห็นเห็น
พี่น้องทางไทยนครไทยกาฬสินธุ์เห็นไหมคะ
ค่ะ
ดูสภาพนะคะตอนนี้จะโยนเห็ดแล้วนะคะพี่น้อง โอ้ยหามือผู้เจ้าบ่เห็นโยนเห็ดว่าซั่น ผู้ฮับทางลุม จัดการซ่อสุดท้ายพี่น้อง ของชีวิตคอนนี้ เอาโอ้พี่น้องพี่ น้องจ๋า
เห็นเห็นหมดทั้งสองกล้องเลย
งามนะคะ งามเห็นทั้งสองกล้องค่ะ
เห็นเห็น
เห็นเห็ดทั้งสองกล้องนะคะ
เห็นค่ะเห็น
อ้าวยายเอาแต่เห็ดนะคะ
ค่ะ
กรมป่าไม้สิมาให้ล่ะ
เดี๋ยวมี ดมานำไหมคะ แม่นไหมคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยาย
แม่นนะคะแม่นนะ
ไปนะคะพี่น้องค่ะ ทางเจนั่น
แกนั้นต้องปีนขึ้นไปอีก
ซ้ำนี้ก็ได้แล้วค่ะ อ้าว
อุ้ยมีอย่าง อุ้ยมีอย่าง
ซะ หมดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
ปีนไปอีกทั้งเทิงมากลางๆ งัดหน้ากล้องขึ้นเอา
อ้าวพี่น้องข่อยขอล้ำไปลงแล้วเด้อบัดนี้ข่อยสิตกขั้นใด งัดงากล้องอย่างยาย
เอองัดหน้ากล้องขึ้นเอาสองปอนั่น
พี่น้องอันเพิ่นว่าเขาสิมาเอาเฮ็ด มาโลดข่อยมาล่ะเอาเห็นระบบบัดนี้ยายเอาไปเสยเจ้านี่
ฮะฮะอะไร
เห็ด
เอาตัว เอาลืมมา
มาพี่น้องข่อยสิพาลง พุ่นยายตามาหับกล้อง ก่อนที่ข่อยสิโยนอึลงไปนี่
ว้ายโยนอื้อจังไหน
เอากล้องนี้ก่อน
<laughs>
ยังไม่ได้ปิดนะคะเพราะว่าเอามาเอาสิคะนี่ อย่าขึ้นมาทั้งสองขั้นใดสิฮัก โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย คนอยู่นะปลอดภัยดีค่ะครบทุกประการค่ะ ส่งไม่ขาดเป้าค่ะมื้อนี้พี่น้องค่ะ
มาอีกละตาน้อยกัน อ่ะ สั่งแม่มันต้อง แน่เพราะว่า ใจตาปีนบันไดค่ะ ตาสิมาสวงามๆให้เบิ่งนะคะ สิมาสวอ้าให้เบิ่งนะคะ วิธีซั่วเห็ดอย่าหันคมมีดเข้าหาเจ้าของเด้อค่ะเด้อหันออกถ้าเกิดมันซั่วว้าย
พี่น้องวิธีซั่วเห็ดมาอย่าหันเห็ดใส่เจ้าของนะคะ พี่น้อง เอามาโซ่ดูยาย
โซกันพี่น้องเอ้ยกำลังสิว่า <laughs> อย่าหัน
งามงามพี่น้องอ้าวได้แล้วค่ะ
คมเห็ดเด้อค่ะเด้อ
โซแล้วโซแล้ว ขั้นโมโซก็อยากโซพี่น้องเอ
เพิ่งเด้อพี่น้องค่ะ
้ย
หลุดว่าหันหลุดลงกระตาพอดีพอดีค่ะ หลุดใส่กระตายายตาพอดีค่ะ มาค่ะมาสวะต่อนะคะ
จัดการเชือดเห็ด
โอ้ย เดี๋ยวเธอเดี๋ยว
เดี๋ยวเธอเดียวสั้นอ้าวข่อยกะสิ
สองสามพนะพี่น้องให้สิกันนี้นี่
พร้อมค่ะ
ไม่บังนะคะ บังไหมคะ
ไม่บังค่ะ บังกับธรรมชาติเนาะพี่น้องเบิ่งแบบนี้แหละ ธรรมชาติของซุ่มข่อยก็แบบนี้แหละพี่น้อง
เก็บเห็ด
เบิ่งไปโลด
สุกลกซนลน
เห็นมือแน่เห็นเฮ็ดแน่หั่นล่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยฟังเสียงด้วยค่ะ ฟังเสียงนะคะ หาห้องเสียบมีดกัน ฟังเสียงนะคะ
งามงามยายเอ้ย เอาพี่น้องทางนครพนมเบิ่งน้ำแน่พุ่น เบิ่งเด้อเอาพอเอาไปซุปใส่ถ้วยบัดนี้ แบบนี้งามๆนี่เนาะซุปเนาะเฮ้ยเนาะ
แม่น อาพาได้เมื่อนั้นเพิ่นม่วนหลาย
คุณแซ่บได้เนาะอาภามักกินเฮ็ด
เออเพิ่นว่าว้ายข่อยบ่ได้ไปเก็บข่อยคือได้กินอันงามแท้ยายว่าซั่นว่า หาละกินนางซั่นดอกว่า
แม่นผู้มัก อันนี้ก็มักคือกันพี่น้องหาเคยกินคู่มื้อมันก็วิตามินบ่มีละพี่น้องข่อยก็ดิ
เห็นไหมคะเห็นบ่พี่น้องคะ
งามพี่น้อง
ยายตาสั่นรอดๆแล้วค่ะ
เอาไปยำก็แซ่บอยู่พี่น้องนี่
มันได้แหงนค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้ย ข่อยสิยำสู่พี่น้องกินเด้อเมนูนี่พี่น้อง อ่อนนี่เอ้ยต้นนี่ เหง้านี่ข่อยสิยำให้พี่น้องกินเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นไหมคะ เห็นบ่คะ
ถ้ากินเด้อ ถ้าชิมถ้าเบิ่ง
เว้าแงบๆอยู่บ่ฟังข่อยเลย
<laughs> ข่อยกำลังน้ำลายไหลขึ้นเมนูอยู่ยาย
อันทั้งหนึ่งคิดเมนูทั้งหนึ่งเงินยืน
เดี๋ยวเด้อ <laughs> เดี๋ยวอ่านกินอยู่ตอนนี้พี่น้อง
เห็นเห็ดน้ำลายแตกมานึงว่ากินเห็ดอันดูบ่มีวิตามิน
โอ้ย ขัดขัดยายขัด
เดี๋ยวนะคะ
โน่นนี่ เอามาให้เบิ่งเนี่ยค่ะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ค่อยหัดถ่ายซัดๆให้พี่น้องเบิ่งเลยนี่อุ้ยคุณน่ะ เอาจัดการลงกระต้า
ความงามค่ะ มันหลุยปืดลงกระต้าพอดี ดีนะบ่ได้แตกพี่น้องค่ะมันบ่ได้แตกเนาะเธอเนาะ
แม่น เฮ็ดบ่แตกดอกหัวคนตกลงมาหั่นล่ะสิแตกพี่น้อง
เอออย่าว่าจังซั่น อย่าว่าจังซั่นบ่ตก
คอสั้นๆขาเหี้ยน
ขาหังเหียนอยู่ อุ้ยโกนนก
ว่า หมู่ผัดสิลืมหับคนเด้อพี่น้องหมู่สิหับเฮ็ดได้บัดนี้
เออมันฟังเอาเห็ดสิบ่เอาคนนี่แหละ
ครับ พอแล้วครับ
ใจกระตาเลยจ้ะ
จ้ะ
โอ้ยพวงนี่ข่อยเสียจังได๋ข่อยจังสิบ่ถืออันนี้
ค่อยสิเอายายเจ้าลงมารถมันจะบ่ปวดแขน
เจ้าขึ้นมาเอาเด้อ เดี๋ยวมึงนะมึงนะพี่น้องค่ะโกนนกหัวขวานมีบ่กุ๊กกู กุ๊กกู
โอ้ย
มีไผอยู่บ่
เล่นอยู่หันละแขนสีเดี้ยงละนี่มันปวดละนี่เลือดไหล
เอาติ
ละนี่
<laughs> กะยะทายติเนาะผู้หนึ่งกุ๊กกูกุ๊กกูอยู่กะยะทายติเนาะโอ้ยนะ
เอาแม่โจรนี่ค่ะสิเอาไว้เห็นยัง
เอาคือว่าข่อยสิไปเอา
บ่แล้วค่อยสิเอาจู้เทิงพุ่น
โอเค
พุ่นเว้ากันกะดียังไปเล่นกับนกอยู่พี่น้อง
โอ้ย ข่อยก็คาเว้ากับนกอยู่เนาะ ตั้งแต่บ่แม่นนกประเทศผู้ออกมาแล้วก็ <laughs>
งู
โอ้ยพี่น้องเอ้ยว่าไปซะละค่ะบ่มีดอกอันผู้พี่วี มีข่อยก็ หงายตั้มเท่าละข่อย
เอา
โอ้ย อุ้ยอุ้ยมันนี่บ่ลงกระตาไปใช่แล้วไปใช่แล้ว <laughs> ไปหอดแมงมะนองมะแนงแล้วพี่น้องเอ้ย
ตกลงมาใส่หน้าผากขอพี่น้องเอ้ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอากระตากระยายก่อนพี่น้องเดี๋ยวจะย้ายบันไดขึ้นมาพี่น้องอันค่อยสิขึ้นบัดนี้ ให้ยายเราถ่ายทำ โอ้ย หัวซักหัวงอนเฮ็ดกันดิพี่น้อง
เอาเห็ดใจก่อน
ก็เอากระตาขึ้นดอกพี่น้องก็สิยื่นให้ยายเอาเที่ยวนี่ มันสินักโพดพี่น้องเพราะว่า เฮ็ดมันหลายละพี่น้องพาวแบกมายังเอากระตาเฮ็ดออกก่อน
ค่อยที่เลื่อนของเจ้า
โอ้ย บันไดก็ดิ เดี๋ยวพี่น้องยาย พูนเฮ็ดพี่น้องพูน เรากล้าขึ้นไปอีกค่อยบ่กล้า เราขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ค่อยไม่กล้านะคะพี่น้องคะ พูนน่ะพี่น้อง เพิ่งไปหับเฮ็ดก่อนพี่น้อง
ปิดกล้อง ต้องตัดต่อ
ค่อยบ่กล้าขึ้นฮอดพุ่นเดชยายเจ้าขึ้นไปขั้นสุดท้ายแล้วได้บันไดฮะเบิ่งดูฮะ เหลือสองขั้นสุดท้ายล่ะ ค่อยหาบ่กล้าพี่น้องขาสั้น
อุ้ย ตุ่มบักใหญ่
ขึ้นไปอีกท้อพอแล้วเอาไว้หั่นละ มันที่ตก พี่น้องคะ กับเพชรงามๆของเฮานะคะ ต้นเดียวพี่น้องต้นเดียวข้างเดียวจุ่มเดียวหมู่เดียวเครื่องกระต้านะคะพี่น้องบัดนี้ ตามไปดูด้วยค่ะเห็ดผัดน้ำมันหอยพี่น้องค่อยสิพัดให้พี่น้องกินโอ้ยบ่แม่นพัดให้ค่อยกินให้พี่น้องเบิ้งสถามือนี่สองเท่าก็ได้เต็มกระตาอีกแล้วนะคะพี่น้อง เก็บขอต้นนี้ต้นเลยเนาะยายบ่แม่นขอนเนาะ
เออ เอาขอนกับต้นกันเดียวกันละค่ะ
พี่น้องคะ มื้อนี้ก็ขอล่ำขอลาพี่น้องไปอีกแล้วนะคะให้พี่น้องล่ำพี่น้องรวยเด้อค่ะค่อยสิกินเห็ดแซ่บๆให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเป็นบัดนี้